โอ้ อันนี้กิ่งตอนเพชรบ้านนาพี่วินิตเอาลงใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะ แต่เราจะ เห็นไหมวิธีการที่ใช้ เนี่ย แผ่นโฟม ยึด สามมุมเนี่ยเพื่ออะไรกันนะเดี๋ยวน้าเล็กพามาดูนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ชวนชมสตอรี่กับน้าเล็ก พามาดูอีกหนึ่งวิธีการนะที่ทำให้การปลูกของ ชวนชมนะ มันสมบูรณ์สวยงามนะ นั่นก็คือการใช้ เนี่ย แผ่นโฟมเนี่ยช่วยยึด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีที่แปลกๆนะเราอาจจะไม่เคยเห็นกัน ดูกิ่งตอนเพชรบ้านนาของพี่วินิตหน่อยนะ แล้วก็เคยถ่ายชมแล้วว่าตอนที่เอาออกไปแขวนนะเตรียมลงกระถาง นี่ 5-6 กิ่งสวยๆนี่เอามาลงกระถางแล้ว สังเกตได้ฮะ ต้นกิ่งตอนเนี่ยมันก็จะเป็นลำที่มัน ไม่ใหญ่ไม่อวบนะเนี่ยจะเป็นกิ่ง เล็กๆอย่างนี้แหละนะ แล้วมาดูแนวกิ่งของเขาเนี่ย แนวกิ่งของเขาก็จะเป็น แบนๆอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้แผ่กว้างออก ทุกทิศทุกทางนะ แต่ต้นนี้เป็นต้นที่ถือว่าดอกดกมากๆเลยนะ เป็นไม้ ถือว่าเป็น ตัวที่ไว้โชว์เลยล่ะนะแต่ว่าบังเอิญว่ารากเน่านะ โคนเน่าจึงต้อง ตัดเซฟชีวิต เลือกเอาเฉพาะ กิ่งที่มันอยู่รอดนะไม่โดน แบคทีเรียเล่นงานนะไม่โดนเชื้อโรคเล่นงาน นี่ก็ถือว่ายังเซฟไว้ได้นะ ตอนนี้ก็ ชำไว้แล้วก็ลงกระถางแล้วนะ ก็รอลุ้นกันว่าดอกก็จะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่านะ เรามาดูกันที่น่าสังเกตนะ วิธีการทำให้ รากเขาตั้งตรงไอ้ต้นเขาตั้งตรงนี่แหละฮะ นี่ก็ใช้ แผ่นโฟมเนี่ย อัดเป็น3มุมนะ ให้ต้นเขาไม่โยกเยกนะนี่ฮะนะ ช่วงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ต้นจะนิ่งนะตั้งตรงนะได้สัดได้ส่วน เนี่ยสำคัญคือการปลูกนะตอนนี้แหละฮะนะ ลงกระถางจะต้องทำให้ต้นสมดุลอยู่ได้นะไม่เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง เห็นไหมฮะ ก็ใช้วัสดุเหลือใช้พวกนี้ โฟมแล้วก็ปักด้วย ไม้เสียบลูกชิ้นยึดกับดินไว้เนี่ยฮะ สามมุมเนี่ยแข็งโป๊กเลย นี่ก็เป็นหนึ่งวิธีการที่จะทำให้ ต้นไม้เรา อยู่นิ่งและก็ตรงได้นะเนี่ยจัดทรงได้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันผมสวัสดีครับ